โชคชัยโชคอนันต์มีชื่อจริงว่านายอัคมานปาทาน บางข้อมูลระบุว่าชื่อจริงคือโชคชัยปาทาน เขาเป็นลูกครึ่งไทยปากีสถาน เกิดที่อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เมื่อปี 2494 ในครอบครัวที่มีอาชีพเลี้ยงวัว และขายเนื้อวัว โชคชัยมีพี่น้อง 8 คน เขาเป็นคนที่ 3 ในวัยเด็กเขามีความโดดเด่นแตกต่าง จากเด็กเชื้อสายแขกคนอื่นๆ คือชอบร้องเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งดูเหมือนไม่เข้ากับหน้าตาเขานัก แต่เขาก็เพียรฝึกร้องเพลงและตระเวนร้องเพลงตามร้านอาหารตามสวนอาหารเก็บประสบการณ์เรื่อยมา จนวันหนึ่งโชคดีก็หล่นทับเขาเมื่อชูชาติอินทร์นักพากย์ชื่อดังได้ยินได้ฟังน้ำเสียงของโชคชัยเข้าก็เกิดความพอใจจึงออกทุนให้เขาตั้งวงดนตรีโดยให้ใช้ชื่อนักร้องว่าโชคชัยโชคอนันต์เพลงแรกที่เขาได้บันทึกเสียงก็คือเพลงหลงเสียงนางแต่งโดยรุ่งทันตะวันครูเพลงผู้แต่งเพลงดังหลายเพลงเช่นเพลงห้องนอนคนจนคนชื่อเดือนเป็นต้นคนอะไรจะดวงเฮงขนาดนี้เพลงแรกที่เขาอัดแผ่นกลายเป็นเพลงดังฮิตติดหูไปทั่วทุกหัวระแหงไม่เว้นแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านความดังที่พุ่งแรงสุดๆของเขาหนุนส่งชักพาให้โชคชัยโชคอนันต์ได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยได้รับบทเป็นพระเอกในภาพยนตร์เรื่องหลงเสียงนางของครูรังสีทัศนพยัคฆ์แสดงนำคู่กับมนฤดียมาภัยนางเอกชื่อดังแห่งยุคและออกฉายในปี 2526 กลายเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม
แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านาง ช่างสุขจังลูกจ้างคนทางไร
แล้วตามมาติดๆในปี 2527 ในภาพยนตร์เรื่องมนรักนักเพลงของครูรังสีทัศนพยัคฆ์อีกเช่นกัน เรื่องนี้เขาได้แสดงคู่กับพุ่มพวงดวงจันทร์ก็กลายเป็นหนังดังทำเงินประสบความสำเร็จอีกเรื่องหนึ่ง ด้านวงดนตรีของเขาช่วงนี้ก็ประสบความสำเร็จท่วมท้นในการเดินสาย ความดังของทั้งหนังและเพลงทำให้แฟนเพลงแห่มาดูคนดังแถมหน้าตาหล่อเหลาอย่างเนืองแน่นทุกเวทีทุกที่เป็นยุครุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาของโชคชัยโชคอนันต์อย่างไรก็ดีในปีต่อๆมาชื่อเสียงผลงานของโชคชัยโชคอนันต์ก็เหมือนนักร้องดาราอีกหลายๆคนที่พอผ่านพ้นช่วงปีทองช่วงขาขึ้นสุดๆไปแล้วก็เริ่มเป็นช่วงขาลงเขาได้ปล่อยผลงานเพลงชุดที่ 2 ชื่อชุดว่าผายจ้ำและชุดที่ 3 ชื่อชุดว่ารถน้าน้องออกมาแต่ก็ไม่มีกระแสเปรี้ยงปร้างเหมือนชุดแรกมีคนรู้จักในระดับหนึ่งเท่านั้นเช่นเพลงรถน้าน้องพายจ้ำเสียงจากโชคชัยคุณนายตื่นสายไปสายมาน้องสาวรักคนมองสดุดีล้นเกล้าหนึ่งในตำบลเป็นต้นและยังมีเพลงที่เขาได้ร้องคู่กับสายันสัญญาแต่ว่าไม่ได้เผยแพร่และวางจำหน่ายจากนั้นโชคชัยโชคอนันต์ก็ค่อยๆห่างหายไปจากวงการเมื่อเพลงไม่ดังงานวงดนตรีก็ซบเซาตามไปด้วยเขาจึงหันมาร้องเพลงในคาเฟ่กลายเป็นนักร้องขวัญใจคนเที่ยวกลางคืนอยู่หลายปีสิ่งนี้เองที่บั่นทอนสุขภาพเขาให้ย่ำแย่งานกลางคืนที่ต้องดื่มเอาใจลูกค้าด้วยบวกกับความดังที่โหดหายรายได้ซบเซาทำให้เขา คบน้ำเมาเป็นเพื่อนสนิทเขาดื่มสุราหนักจนเป็นโรคตับแข็งและมีข่าวลือเป็นระยะว่าเสียชีวิตแล้วแต่นั่นก็เป็นเพียงข่าวลือความจริงเขาเพียงแต่สุขภาพทรุดโทรมเท่านั้นช่วงนี้นอกจากร้องเพลงตามร้านอาหารและคาเฟ่แล้วเขาก็ทำธุรกิจค้าผ้ากับน้องสาวซึ่งก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักอย่างไรก็ดีเมื่อเขารู้ตัวว่าป่วยเป็นโรคตับแข็งและมีหลายโรครุมเร้าเขาก็หยุดดื่มและรักษาตัวเรื่อยมาหลังจากเงียบหายจากวงการไปนานปีจู่ๆเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2547 โชคชัยโชคอนันต์ในวัย 52 ปีก็ได้เปิดบ้านพักย่านจรัญสนิทวงศ์ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทีมข่าวคมชัดลึกเป็นการสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวหลังจากเก็บตัวอยู่นานจนมีข่าวลือว่าป่วยเป็นโรคร้ายแรงเขาเผยว่าช่วงที่หายหน้าไปไปร้องเพลงอยู่ที่ต่างประเทศพอกลับมาก็ร้องอยู่ที่คาเฟ่และดื่มเหล้าหนักมากที่หายไปเพราะป่วยเป็นโรคตับแข็งตอนนี้ร่างกายแข็งแรงดีมากและที่คิดจะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งก็เกิดจากว่าน้องสาวขายเทปเพลงอยู่และมีแฟนเพลงเข้ามาถามน้องสาวว่าทำไมไม่มีเพลงของพี่ชายตัวเองมาวางขายบ้างน้องสาวก็เลยอยากให้ผมกลับมาร้องเพลงอีกเขาเลยออกทุนทำเพลงชุดใหม่นี้ให้แรงบันดาลใจหลายอย่างที่ทำให้กลับมาอีกก็เช่นมีข่าวว่าเราหายไปมีความรู้สึกว่าเราอยากกลับมาผมเป็นคนเลือกเพลงชุดนี้เองครับถ้าไม่ใช่แบบที่ผมร้องอยู่ก็จะไม่ร้องชุดนี้มีเพลงที่ผมแต่งเองด้วยมีเพลงเก่าที่ผมเคยร้องในชุดเก่าๆด้วยเช่นเพลงหลงเสียงนางเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาใหม่เอง3เพลงก็คือเพลงคนถูกใจเพลงตำบักแตงซึ่งเป็นเพลงแนวอีสานและก็มีเพลงหวนคืนกล่อมแฟนเพลงชุดนี้มันมีหลายสไตล์ผมว่าผมร้องดีกว่าเมื่อก่อนนะการร้องเราชำนาญขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อนช่วงที่หายไปไม่อยากออกไปไหนผมชอบเก็บตัวมากกว่าเบื่อชีวิตที่มันวุ่นวายอยากอยู่แบบง่ายๆขอฝากผลงานหลังจากหายไปเกือบ 20 ปีของโชคชัยโชคอนันต์ชุดคนถูกใจไว้ด้วยนะครับแต่น่าเสียดายงานเพลงชุดคนถูกใจที่ปล่อยออกมาเมื่อปี 2548 ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรจากนั้นโชคชัยก็ไม่ได้ร้องเพลงอีกเลยผ่านมาอีกเพียง 2-3 ปีหลังจากปล่อยงานชุดใหม่ออกมาก็มีรายงานข่าวร้ายเกี่ยวกับโชคชัยโชคอนันต์ว่าวงการลูกทุ่งต้องพบกับความสูญเสียอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปี 2550 เวลา 02:20 น.นักร้องลูกทุ่งโชคชัยโชคอนันต์เจ้าของเสียงเพลงหลงเสียงนางได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศรีวิชัยย่านบางกอกน้อยกรุงเทพด้วยอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะจากหัวใจขาดเลือดจึงเกิดอาการหัวใจวายจากไปในวัย 55 ปีหลังจากที่ก่อนหน้านั้นป่วยเป็นทั้งตับแข็งเบาหวานและโรคหัวใจทำให้ต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่หลายครั้งรายงานข่าวการเสียชีวิตของโชคชัยโชคอนันต์ในวันที่ 16 มกราคม ปี 2550 นี้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม ปี 2550 ซึ่งเป็นวันที่อดีตพระเอกนักร้องดังได้เสียชีวิตผ่านไปแล้ว 12 วันเพราะตอนที่เขาสิ้นลมมีเพียงคนใกล้ชิดเท่านั้นที่รู้ข่าวกว่าญาติจะตั้งสติได้และแจ้งข่าวแก่สื่อมวลชนและคนในวงการก็กินเวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์แล้วการจากไปของโชคชัยโชคอนันต์ค่อนข้างเงียบเชียบไม่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อให้แฟนเพลงรับทราบและไปร่วมอาลัยศพของเขาได้รับการฝังตามความเชื่อของศาสนาอิสลามอยู่ที่ มัสยิดยันนาตุนฟิระเดาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแม้วันนี้ตัวเขาจะจากไปไม่หวนคืนแต่ผลงานและชื่อโชคชัยโชคอนันต์ไม่ได้ตายตามไปด้วยยังคงเป็นอมตะอยู่ในความระลึกถึงอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงตราบนานเท่านาน
ชมยงพี่หลงแต่เสียงเธอพี่พร่ำเพ้อถึงเธอเจียนบ้าน
ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในคลิปนี้ให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอขอบคุณข้อมูลและภาพประกอบจากนิตยสารโลกดารานิตยสารราชาเสียงทองขอบคุณภาพที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ
ผมสมสารจากบ้านชัยภูมิฝากสมเสียงสำเนียงคนหนุ่ม ที่มีความกลุ้มในใจ ชีวิตสมสมคืนคมระทมสวงในเอาสำเนียงเสียงโชคเรื่อยไป ขอคุณจงได้การุณ ผมสมสารจากบ้านด้วยความยากจน ห่างพวกพ้องพี่น้องทุกคน ด้วยความมองมนเป็นทุน ชีวิตโชคชัยยากไร จริงๆครับคุณขอมิตรแฟนทั่วแดนเจือจุนเกื้อหนุนผมหน่อยเถิดแฟน ฟังเสียงสำเนียงโชคชัยโชคอนันต์ร้องเพลงกล่อมแฟนทุกท่านตื่นจากฝันให้ได้ เงินแสน หนุ่มอีสานทุกวันนี้ยังขาดแคลนไรนาไม่มีสักแผ่น คนแค้นเสียจนไร้ค่า